สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 สิงหาคมนะครับผมต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ เดือนที่ 8 ของปีด้วยนะฮะ สิงหาคมแล้วนะครับ เข้าสู่ครึ่งปีหลังกันแล้วนะครับ คุณมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำในปีนี้ ก็รีบนะครับ รีบทำซะนะก่อนที่มันจะหมดโอกาสได้ทำในปีนี้นะครับผม ก็วันนี้มีข่าวคราวเรื่องของ Bitcoin มาฝากกันเช่นเคยนะครับนะกับรายการนี้นะฮะเราจะบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin เลยนะกับ BitcoinCrazy นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข่าวของเราด้วยฮะกับสยาม blockchain.com นะครับ ใครสนใจเรื่องของข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสยามบล็อกเชนได้นะครับ แต่รายการนี้เราจะพูดถึง Bitcoin เป็นหลักเท่านั้นเลยนะครับ ข่าวแรกครับผม Mt. Gox ครับนี่เราพูดถึงเรื่องของ Mt. Gox กันมาหลายรอบแล้ว ตอนนี้นะฮะ Mt. Gox ก็โอน Bitcoin อีกแล้วนะครับ ครั้งนี้มูลค่ากว่า 7.8 หมื่นล้านบาทครับ สู่กระเป๋าเงินลึกลับนะครับ ก็ แพลตฟอร์มนะตรวจจับความเคลื่อนไหวของเจ้ามืออย่าง Whale Alert นะครับได้ทำการรายงานว่ามีการขนย้ายบิตคอยน์มูลค่ากว่า 2.2 พันล้าน ดอลลาร์ นะครับหรือประมาณ 7.8 หมื่นล้านบาทครับจากกระเป๋าปริศนาไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งที่ไม่มีการระบุตัวตนนะครับ เมื่อลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก Arkham Intelligence ครับแพลตฟอร์มระบุตัวตนของบัญชีคริปโตจึงพบว่าคำตอบว่าเจ้ามือรายดังกล่าวเนี่ย คือกระเป๋า Cold Wallet ของ Mt. Gox ครับที่ได้มีการเคลื่อนย้าย บิตคอยน์ออกจากกระเป๋าหลายครั้งนะครับ ในข้อมูลระบุว่า Mt. Gox ได้ทำการขนย้ายบิตคอยน์จากบัญชีขึ้นต้นด้วย 1 ASHP จำนวน 47,229 BTC ไปยังบัญชีที่ขึ้นต้นด้วย 1 JBEZ นะครับจากนั้นก็ทำการโอนย้ายอีกรอบไปยังกระเป๋าเงินปริศนาที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนที่ขึ้นต้นด้วย BC1Q นะฮะเป็นจำนวน 33,105 BTC แล้วก็ที่อยู่ 1FJXU อีก 858 BTC นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเจ๋งของ ตัว wallet ที่มันปกปิดนะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ อย่างไรก็ตามครับหากการทำธุรกรรมดังกล่าวเป็นการฝากเงินเข้า Exchange บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลด้านบล็อกเชนอย่าง Arkham Intelligence ก็มักจะสามารถระบุข้อมูลไว้เสมอนะครับแต่ปัจจุบัน ยัง ไม่ได้ระบุข้อมูลใดๆนะดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถอนุมานได้ว่านี่เป็นเพียงแค่การย้ายที่จัดเก็บ Bitcoin ของ Mt. Gox เท่านั้นนะครับตอนนี้ครับราคา Bitcoin ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 66,000 กว่าๆดอลลาร์นะครับแต่เดี๋ยวผมดูตอนนี้ด้วย อัปเดตเลยอัปเดตนะครับเพราะว่าเราต้องอัปเดตตลอดเวลานะ ในขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่นะครับตอนนี้ ราคาบิตคอยน์นะบิตคอย <laughs> ลงมาอีกนะฮะประมาณ 65,600 ดอลลาร์โหลงมา1,000เลยนะ ผมอ่านข่าวเร็วไป1วันตอนนี้เวลานี้6ของวันที่31นะ 65,000 เดี๋ยววันที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่มันคือวันที่1ใช่ไหมครับ ไม่รู้มันจะลงไปอีกหรือว่ามันจะกลับขึ้นมาแล้วนะครับยังไงก็ พอฟังผมเสร็จปุ๊บ เปิดมือถือนะหรือเปิดแอปต่างๆดูได้เลยนะครับว่า Bitcoin ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ อาจจะบอกว่าการโอนย้ายจำนวนมากๆขนาดนี้มันอาจจะมีผล ได้กับความรู้สึกของผู้คนแต่ว่าก็ไม่นานหรอกครับมันแค่เป็นแค่การย้ายที่เก็บมันไม่ได้หายไปไหน นะครับ คราวนี้มาดู ข่าวที่ผม จั่วหัวเอาไว้สำหรับวันนี้บ้างนะครับเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่ง <laughs> คุณลุงท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคุณลุงที่ ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญอย่างมากในวงการ Bitcoin นะครับลุงโฉลกนั่นเองนะครับ ลุงโฉลกครับชี้ว่า Bitcoin เนี่ยมาแน่นะฮะ ลุงเตือนแล้วนะ เตรียม bullish กันมหาศาลนะครับพร้อมกับเตือนแฟนคลับรถ EV นะอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ ใครเป็นแฟนรถ EV ก็ใจเย็นเนาะ เมื่อศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมครับทางช่อง YouTube Investment Frappe ครับได้ทำการเชิญลุงโฉลกสัมพันธลักษณ์ครับ มาร่วมพูดคุยถึงประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นนะเซ็ตนะหรือว่า Bitcoin ในรายการ Daily Interview ครับ ซึ่งลุงโฉลกก็วิเคราะห์ให้ความเห็นว่า Bitcoin เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับ จากคลิปนะครับ ลุงก็กล่าวย้ำชัดว่า Bitcoin ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ เป็นของจริงนะเพราะคนที่จะสามารถนำเงิน2ล้านมาซื้อเหรียญเหรียญหนึ่งต้องผ่านการศึกษามาอย่างรอบคอบแล้วนะครับ ไม่มีทางที่จะลงทุนส่งเดชอย่างแน่นอนอีกทั้งในปัจจุบันครับการเก็บรักษาความมั่งคั่งเป็น Bitcoin หรือว่าทองคำนั้นดีกว่าการเก็บเงิน fiat แบบปกติครับ โดยลุงโฉลกก็ระบุว่าทาง Fundamental ครับเราอาจจะได้เห็นราคา Bitcoin แตะหลักแสนดอลลาร์กันแน่ๆนะครับแล้วก็อยากให้คนไทยเริ่มหันมาสนใจใน Bitcoin มากขึ้นเพราะอะไรนะเพราะอย่างไร <laughs> ขออภัยเพราะอย่างไรเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นเงินของโลกแทนกระดาษแน่ๆนะครับนี่ลุงโฉลกเขา ฟันธงยิ่งกว่าทุกคนเลยนะฮะจริงๆ สำหรับทางด้านเทคนิคครับลุงก็ชี้ว่าสัญญาณทุกอย่างเนี่ยชี้ให้เห็นว่า Bitcoin เนี่ยมันจะเกิดการ bullish อย่างมหาศาลครับโดยเป้าระยะสั้นลุงก็บอกว่า Bitcoin อาจจะไปแตะนะไปเฉียดประมาณ 70,000 ดอลลาร์นะส่วนระยะกลางหรืออีกไม่กี่เดือนนั้นจะทะลุ 70,000 ดอลลาร์นะครับเพราะว่าลุงก็ได้เตือนนักลงทุนไว้ว่าให้ระวังเรื่องการลงทุนว่าสามารถยอมรับความเสี่ยงได้หรือไม่นะครับโดยแนะนำให้นักลงทุนนำเงินเข้าไปมากๆในช่วงที่ความเสี่ยงสูงแล้วก็ให้บริการจัด บริหารจัดการให้ดีนะฮะรอช่วงที่ความเสี่ยงต่ำถึงค่อยเข้าซื้อไม้ใหญ่ คือเอาไปรอไว้ก่อนไปเก็บไว้เป็น USDT ก็ได้ แล้วเดี๋ยวพอมันราคาร่วงค่อยซื้อ นะครับ ระยะสั้นครับลุงเขามองว่าราคา Bitcoin อาจจะทะลุ 80,000 เหรียญได้เร็วๆนี้นะครับโดยอาศัยหลักของฟิโบนัชชี มา คาดการณ์นะครับอย่างไรก็ตามครับมองในภาพรวมระยะยาวนะครับซึ่งอาจกินเวลาถึง 10 ปีครับลุงก็คาดว่า Bitcoin จะแตะระดับ 130,000 ดอลลาร์ครับภายใน 2 ปีข้างหน้านี้ โดยมองว่า Bitcoin มีศักยภาพสูงครับที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากร่วงหรือว่ารุ่งก็ได้ แล้วแต่มัน2ทางแหละ 50-50 นะฮะไม่รุ่งก็ร่วงนะครับ พร้อมกันนี้ครับในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆนะครับตัวของลุงก็ยังโพสต์ ลงบนแฟนเพจ Facebook นะฮะเพื่อเตือนแฟนคลับรถ EV ด้วย ลุงเขาบอกว่า ชี้เห็นถึงกราฟนะราคาของแร่ลิเธียมนะซึ่งเป็นแร่ที่มีความสำคัญในการใช้ผลิตแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้มันกำลัง ร่วงดิ่งอย่างหนักครับทำ new low ใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ลุงโฉลกก็คาดว่าราคารถ EV อาจจะลงต่อได้อีกครับดังนั้นรถ EV จึงยังไม่จำเป็นที่ต้องรีบซื้อตอนนี้นะครับผมแนะนำครับไม่ต้องซื้อเช่าเอาจริงๆเบื่อก็เปลี่ยนอ่ะอย่าไปซื้อมาเป็นภาระนะฮะ ก็ใครอยากดูรายการนี้ยาวๆนะฮะก็ไปดูได้ที่รายการ Daily Interview นะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ไปฟังกันเต็มกันละกันนะครับผมนี่ช่วยโฆษณาแล้วนะ <laughs> ยังไงก็ไปฟังกันละกันอ่ะคิดเห็นยังไงครับเพื่อนๆครับคุณคิดว่าลุงโฉลกนั้นฟันธง น่าสนใจไหมซึ่งแต่แกพูดอย่างนี้มานานมากเลยนะฮะแล้วแกก็ไม่เคยพลาดเลยจริงๆนะในเรื่องของ Bitcoin นะครับ ตามแกมาเถอะเชื่อผม <laughs> ตามมาเถอะนะผมก็เชื่อมั่นเหมือนกันนะครับก็คอมเมนต์มากันแล้วกันครับคิดอย่างไรนะครับผมยังไงฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้าที่สุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่ YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยนะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook zacknowbody ด้วยนะครับผมเวลาเดียวกันเลยนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์นะกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ follow การ Subscribe กันด้วยให้กำลังใจกันนะครับ แล้วคุณยังสามารถนะ เติมเป็นนี่เลยฮะ True Money Wallet ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดมี Bitcoin อยากให้ Bitcoin ก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับมี Wallet Address ให้ไว้แล้วก็ Copy นะเอาไปก็แล้วกันนะครับผม ส่วนใครอยากจะเทรด cryptocurrency แต่ไม่รู้ใช้บริการเจ้าไหนดีผมแนะนำนะฮะใช้ Bybit นะฮะเนี่ยสแกนได้เลยนะฮะเปิดบัญชีได้ทันทีเลยนะแค่สแกนหรือว่าเลื่อนลงไปคลิกลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับคุณจะมีโอกาสได้รับ reward ด้วยนะฮะหลังสมัครเสร็จนะครับตามเงื่อนไขนะเข้าไปดูก็แล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับ BitcoinCrazy สวัสดีครับ